สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับรายการไร้สาระนะครับมาแล้วกับเสียงลมเหมือนเดิม เสียงลมแรงๆนะครับเสียง อ่า เขาเรียกอะไรเสียงลมแรงๆนะฮะกับ อ่าเสียงนา ที่เดิมนะครับวันนี้นะฮะมาชมพระพิมพ์สี่เหลี่ยม ถ้าพูดถึงพระพิมพ์สี่เหลี่ยมอ่า ชัวร์แน่นอนนะฮะเขาก็จะเรียกกันหลักๆว่าเป็นพระสมเด็จนะครับนี่นะครับอย่าเพิ่งแซวเรื่องเล็บนะยังไม่ได้ตัดเล็บดูพระนะไม่ต้องดูเล็บ <laughs> นะฮะอ่าโอเคชัดไหมฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าชัดไหม เดี๋ยวอ่าโอเคชัดแล้วนะครับอ่า พระสมเด็จนะครับก็สร้างอยู่หลายสำนักนะฮะหลายวัดนะฮะโดยเฉพาะ อ่าสมเด็จวัดระฆังเขาบอกตามหาเป็นจักรพรรดิแห่งพระเครื่องนะฮะถ้าไม่มีสมเด็จวัดระฆังก็ แล้วแต่จะ <laughs> แล้วแต่จะชอบว่าสมเด็จวัดไหนนะครับอ่า อันนี้เป็นสมเด็จ วัดไหนหลังเรียบด้วยนะฮะเออเป็นสมเด็จหลังเรียบ อ่า คุ้นไหมครับถ้าดูด้านหน้านี่ใช่เลยใช่ไหมฮะ เอกลักษณ์เนี่ยนะถ้าดูด้านหน้าเอกลักษณ์เลยนะฮะ ก็ ผมดูแล้วนะครับอ่ะ ดูเนื้อก่อน ดูเนื้อหน่อย เดี๋ยว อ่าดูเนื้อก่อนอ่ะเอา นี่ อ่า อ่าเนื้อนะครับฟอร์มเนื้อฟอร์มเนื้อ ดูฟอร์มเนื้อก่อน นะครับนี่ อ่าฟอร์มเนื้อ อ่าด้านหลังด้านข้าง อ่าด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง โอเคอย่างนี้ปุ๊บ ไม่แท้โอ้ไม่ใช่ อ่าแท้แน่นอนนะฮะอ่าดูพิมพ์ฟึบ อ่าพิมพ์ นะฮะนี่นะฮะ พิมพ์เนี้ยนะฮะถ้าดูเราเราดูแบบอ่าเขาเรียกอะไร ดูแบบ อ่าตามที่เราเคยเห็นพิมพ์แบบนี้นะเอวเล็กๆแบบนี้นะฮะอ่าถ้าข้างหลังเนี่ยมี อ่าพระศิวลีหรือพระแม่ไอหรือแม่ธรณีเนี่ยนะฮะเราก็จะอ่ามันก็จะบ่งชัดเลยเลยว่าเป็นของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วหลังเรียบนะฮะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเดายากนะครับวันนี้ก็มาพูดถึง พระเครื่องของหลวงพ่อกวยนะครับหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามนี่แหละครับนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดบ้านแค นะครับหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคหรือวัดโฆสิตารามนะครับก็ หลวงพ่อกวยท่านก็ได้สร้างวัตถุมงคลอยู่หลากหลายนะครับทั้งในมีในสารระบบที่ตามเจอในสารระบบแล้วก็ ไม่เจอในสารระบบนะครับเออเยอะแยะนะครับยังมีอีกเยอะที่ท่านปลุกเสกทั้งในวัดแล้วก็ นอกวัด นะครับ อ่ะ นะครับดังนั้นเนี่ยมาปัจจุบันเนี่ยนะครับก็คนก็นิยมวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยต่างๆนะครับที่ทันท่านก็ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะครับผมแล้วก็แม้กระทั่งพระย้อนยุคเนี่ย ก็ยังเขาเรียกอะไรพระย้อนยุคเนี่ยก็ยัง อ่าเขาเรียก ได้รับความนิยมนะครับเพราะท่านบอกว่าท่านเคยอะไรเป็นประกาศสิทธิ์ว่า อ่ารูปของท่านเนี่ยจะอัดสักกี่ภาพเออปลูกเสกสักกี่ครั้งก็ยังขลังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าแรงแรงครูเขาเรียกครูแรงครูแรงนะครับของหลวงพ่อกวยนะคนก็เลย อ่านิยมอ่าแล้วก็ อ่าเขาเรียกอะไรมีความนิยมกันอย่างกว้างขวางณเวลาปัจจุบันนะครับ อ่านะครับทีนี้ นะครับมาถึงพระสมเด็จองค์นี้ทำไมถึงถึงถึงได้มั่นอ่าถึงได้ว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับดูเลยนะครับพิมพ์อันดับแรกพิมพ์ นะครับนี่ ชึบพิมพ์แบบนี้นะฮะสังเกตที่ พิมพ์นี่แหละ นะครับสังเกตที่พิมพ์นี่แหละว่า อ่าเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับเพราะว่าถ้าไปดูพระศรีวลีที่เป็นหลัง อ่า หลังอ่าเขาเรียกอะไรหลัง เออไม่ใช่พระสมเด็จที่เป็นหลังหลังพระศรีวลีอ่ะเออจะคล้ายจะเหมือนกันจะคล้ายๆกันพิมพ์ทรงใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ย อ่า อ่าลักษณะองค์พระเนี่ยเห็นไหมเอวจะเล็กๆเออจะมีพิมพ์เอวเล็กเอวใหญ่ใช่ไหมฮะอ่าเห็นไหมฮะ อันเนี้ยผมว่าน่าจะเขาเรียกอะไร น่าจะถอดพิมพ์เขาเรียกอะไรไม่ใช่ถอดพิมพ์หรอกมันเป็นสไตล์มันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสไตล์นั่นแหละเป็น เป็นแบบที่เป็นองค์ลักษณะองค์พระเป็นแบบที่หลวงพ่อกวยชอบชอบชอบสร้างอ่ะในลักษณะที่องค์พระสมเด็จที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะเอวเล็กๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นะฮะผมก็เลย อ่า ว่าได้ว่าเออดูเป็นเหมือนว่าหลวงเป็นหลวงพ่อกวยสร้างแล้วก็เนื้อหาก็ใกล้เคียงกับหลวงพ่อกวยหลวงพ่อกวยก็ไม่ได้สร้างแค่ อ่าผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อกวยไม่ได้สร้างแค่ผงน้ำมันผงพุทธคุณเนี่ยนะฮะก็สร้างนะครับนี่ นะฮะนี่เป็นเนื้อเนื้อเนื้อผงพุทธคุณนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ หรือ อ่า เอฟ ซี ท่านใดนะคะคิดว่าเป็นของเกจิท่านใดก็คอมเมนต์อันนี้ คอมเมนต์มา ผมว่านี่อันนี้เนี่ยเป็นของหลวงพ่อกวย นะครับดูเป็นสมเขาเรียกพระสมเด็จหลังเรียบนะครับพระสมเด็จพระสมเด็จหลังเรียบนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่พิมพ์ทรงนี่ เห็นไหม อ่ะเนี่ย พิมพ์ทรงอย่างนี้นี่ หลวงพ่อกวยแหละผมว่านะฮะแล้วก็เนื้อหาเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ อ่าครับ ก็ เนี่ย ดูเนื้อ นะดูเนื้อ อ่าเห็นนะเนื้อหา นี่ฮะ อ่าเนื้อหาเป็นไงฮะ ผมว่า มีความเหมือนเลยแหละ ของสมพระสมเด็จของหลวงพ่อกวย อ่าเห็นไหม ลักษณะการจัดทำนี่ ด้านใน ผงต่างๆมวลสารต่างๆเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่า แล้วก็ด้านหลังอ่าเห็นนะฮะ อ่านี่ เออ อ่ะ ถ้าแต้มตาวัดนี่ นะฮะถ้าแต้มตาวัดนี่ใช่เลยนะฮะใช่เลยนะครับ เป็นหลวงพ่อกวยเลยพวกกวยเลยนะครับแต่ว่า ก็คงจะมีการเขาเรียกอะไรสร้างในยุคนั้นก็ไม่คิดว่าจะเขาเรียกอะไรคนจะ อ่า จะได้รับความนิยมมากมายขนาดนั้นก็เลยไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นเขาเรียกเป็นยันเป็นอะไรไว้นะก็คือจะทำ อ่า เป็นรูปแบบต่างๆพูดง่ายๆคือท่านก็ทำหลายพิมพ์หลายอย่างนั่นแหละฮะ นะครับเราก็ เลือกอ่าเลือกเช่าเอาถ้าไม่มีความชำนาญก็เลือกเช่าเอาอ่าอย่างที่เรา อ่าเขาเรียกอะไรมองดู มองดูมีความชัดเจน นะครับแต่อันนี้ นะฮะ ผมเนี่ยนะฮะ ที่แรกได้พระองค์นี้มาเนี่ยตั้งแต่หลวงพ่อกวยยังไม่ได้ดังนะฮะ ได้พระองค์นี้มาตั้งแต่หลวงพ่อกวยยังไม่ดังก็เลยเก็บไว้บนหิ้งนะฮะจนลืม <laughs> จนลืมนะฮะเก็บไว้บนหิ้งจนลืมวันหนึ่งไป เนี่ยเพิ่งไปค้นดูบนหิ้งเนี่ยจะอ่าเขาเรียกอะไรจะทำความสะอาดหิ้งพระจะ ส่งน้ำพระเนี่ยเอาพระลงจากหิ้งเนี่ยมาเพื่อส่งน้ำก็เลยไปเห็นวางอยู่อ้าวพระสมเด็จที่ไหนนะฮะโอ้นี่เราจำได้เราเคยเช่ามา สมัยก่อน เออแล้วเราหาที่ไม่เจอเออเช่ามาแล้วหาที่ไม่เจอที่แรกนึกว่าเป็นของสมเด็จวัดระฆัง <laughs> นะฮะที่แรกเป็นเรื่องว่าเป็นของสมเด็จวัดระฆังนะฮะแต่ว่า เอามาหาแล้วหาที่ไม่เจอก็เลยเก็บลืมไปเลยก็เลยมาเจอทีเนี้ยก็เลยพอมาหลวงพ่อกวยเนี่ยเริ่มดังเออก็เลยเห็นพิมพ์หลวงพ่อกวยบ่อยเออเห็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยเนี่ยบ่อย นะฮะเป็นพิมพ์บ่อยจำรูปแบบการสร้างได้พูดง่ายๆนะฮะรูปแบบการสร้างของหลวงพ่อกวยเนี่ยนะฮะก็เลยเนี่ย เอามาดูอีกครั้งมาเช็คอีกครั้งนะฮะ นะฮะ เอามาเช็คอีกครั้งเนี่ยถึงได้รู้ว่าอ่า มีความนะครับมีความเหมือนนะครับมีความคล้ายของหลวงพ่อกวยนะครับ สร้างนะครับหลวงพ่อกวยชื่อจุนตโรเนี่ยนะฮะหลวงพ่อกวยวัด อ่าบ้านแคเนี่ยชัยนาทเนี่ยนะฮะ เหมือนเลย นะฮะ อ่ะเนื้อเนี่ย เคยเนื้อเนี่ยออกไปทางพุทธคุณแล้วออกไปเหมือนอะไรนะกุต้นพิกุลอ่ะ เออผมว่านะมีคราบกุเบาๆบางๆด้วยนะไม่ได้ทำเองนะฮะคราบกุไหม อ่ะ เนี่ย มีคราบกุติดบางๆด้วยเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย นะครับเนี่ย นะครับ มีคราบกุติดบางๆด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นกุต้นพิกุลหรือเปล่าหรือยังไงหรือมวลสารมัน มันมีการแตกตัวมีการอะไรของมวลสารนะฮะนี่ นะครับนี่ นะครับนี่รูปแบบเนี่ย เป็นเอวเล็กๆเนี่ยเห็นไหม ตรงเอวพระเนี่ย นี่แหละหาแนว ชีโบชีเบก่อนนะครับเนี่ย ได้ละอ่าชี้ถูกไหมเนี่ย เนี่ยครับเนี่ย เอวเป็นเล็กๆลักษณะเอวเป็นเล็กๆเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยมีหูบายศรีอย่างเงี้ย เนี่ย พิมพ์เนี่ยน่าจะออกมาทางเนี่ยหลวงพ่อกวยนะฮะยังไงก็หลวงพ่อกวยแหละองค์นี้เนี่ย เพราะว่า รูปทรงรูปแบบการสร้างลักษณะอย่างนี้ก็ อืมแล้วก็เนื้อหาด้วยถ้าเคยเห็นพระสมเด็จอ่าเนื้อผงพุทธคุณของหลวงพ่อกวยก็จะออกไปทางนั้นนะครับ อายุพระก็เขาเรียกอะไร มีอายุเก่าพอสมควรนะครับมีอายุ เพราะว่าเนื้อพระนี่แห้งนะฮะเนื้อพระนี่แห้งแห้งเลย นะครับเนื้อแห้งเลยไม่มันเหมือนผงน้ำมันนะฮะไม่ได้มันเหมือนผงน้ำมัน เนื้อเนื้อพระจะออกแห้งๆเลยเนี่ยฮะ มีความเก่าน่าจะเป็นยุคต้นของหลวงพ่อกวยด้วยซ้ำ นะครับนี่ นะฮะ น่าจะเป็นยุคต้นของหลวงพ่อกวยด้วยซ้ำผมว่าเนี่ยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างกับพระองค์นี้นะฮะอ่า ลักษณะการทำนะฮะเนี่ย ดูไม่เก๊นะครับดูแท้นะผมดูแท้ เออหรือยังไง ฮะ นี่เห็นไหมถ้าเลี่ยมกรอบจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะจะสวยเลยอ่าถ้าได้ซองนี่ ถ้าได้ซองนี่จะสวยเลยนะครับ นี่เห็นไหม เนื้อหา เออนี่ นะครับนี่ อ่า อ่านะครับนี่ เนื้อหาของพระนะฮะ เป็นไง อ่าเห็นไหมมี ขาโต๊ะด้วยตรงด้านล่าง นี้ อ่าเนื้อหา นะฮะด้านหลังโอ้ อ่า เห็นมวลสารด้วยนะครับเห็นมวลสารด้วยนะครับ อ่ะ นะครับส่วนประวัติของหลวงพ่อกวยคงไม่ได้ สาธยายนะครับคงไม่ได้เล่านะครับ ก็เอาเป็นว่าพระเครื่องหลวงพ่อกวยเนี่ยต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็ได้รับความนิยมกันหลากหลายนะครับทั้งใน อ่าทั้งที่มีในถ้า ได้รับความนิยมหลากหลายเนี่ยคงจะมีอยู่ในสารระบบแต่ว่าถ้าไม่เจอในสารระบบบางครั้งเนี่ยก็ตกหล่นจากสารระบบของหลวงพ่อก็เยอะ นะครับเพราะท่านก็สร้างเยอะเหมือนกันนะครับราคาเช่าหาก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เออ ราคาเช่าหาเนี่ยที่ชัดเจนว่าท่านสร้างค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับดังนั้น โดนเขาเรียกอะไร คนที่เช่าพระหลวงพ่อกวยก็จะเจอแบบไม่แท้กันซะเยอะนะครับถ้าจะเล่นแบบที่ทันท่านนะครับแต่คนทุกวันนี้ดีหน่อยเออแต่พระของท่านก็ดีหน่อยว่าขนาดว่าพระที่ทำย้อนยุคเนี่ยตั้งแต่ท่านหลังจากที่ท่านละสังขารไปเนี่ยจนถึง อ่า อ่าปัจจุบันเนี่ยนะฮะอ่าทำขึ้นมา โอลมอีกแล้ว เออบอกว่า เกี่ยวกับพลังงานในลมพัดอีกแล้ว <laughs> ก็ทำขึ้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับได้รับความนิยมความหลากหลายอยู่นะครับก็ก็เลือกเช่าหาเอานะครับส่วนตัวผมเอง ก็คงจะเลือกเช่า ที่ผมคิดว่าทันท่านนะครับทันท่านเจอก็เก็บเจอก็เช่าที่เป็นของหลวงพ่อกวยผมก็ชอบเหมือนกันนะครับพุทธคุณก็ ดีทุกอย่างดีทุกด้านนะครับอย่างที่สโลแกนหลวงพ่อว่าแหละอ่า ไม่เจ็บไม่จน นะครับไม่เจ็บไม่จนอะไร อะไรนี่แหละสโลแกนของหลวงพ่อเนี่ย นะฮะ ก็ท่านก็คอยช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธาท่านออยู่นะครับเพราะว่าดวงจิตของท่านยัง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 ไม่ไปไหนนะครับยังมีดวงจิตอันเป็นอัศจรรย์อยู่นะครับ เขาก็บอกว่าหลวงพ่อกวยก็เป็นเขาเรียกเป็นหน่อเนื้อของสมเด็จพระจารย์โตนะครับเป็นหน่อเนื้อหรือเป็นอีกภาคหนึ่งของสมเด็จพระยานโตอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ท่านก็เลยเปลี่ยนจากชื่อจากวัดแคเป็นวัดโคสิตารามนั่นแหละเพราะว่าท่านก็คงจะให้ความเคารพนับถือของสมเด็จโตมาก นะฮะแล้วเขาก็บอกว่าเป็นเขาเรียกเป็นอีกเป็นหน่อเนื้อของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีดังนั้นการสร้างพระของท่านเนี่ย นะฮะก็จะ ใช้หลักในการ เขาเรียกอะไรสร้างเนี่ยปลุกเสกเนี่ยสร้างแล้วก็ปลุกเสกเหมือนกับสมเด็จพุทธจารย์โตเลยนะครับอ่านะครับพุทธคุณก็ครอบจักรวาลดีทุกอย่าง อ่า ดีทุกด้าน นะครับก็แล้วแต่เราว่า จะเลือกรุ่นไหนในการเช่าหาบูชานะครับส่วนอันเนี้ย อาจจะไม่ไม่เคยเห็นนะหลายท่านก็อาจจะแทบจะไม่เห็นแหละนะฮะ คำว่าไม่เห็นเนี่ยจะตีเก๊อย่างเดียวก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> เออไม่เคยเห็นในหนังสือเลยไม่เห็นในสื่อเลยตีเก๊ไว้ก่อนไม่ได้ไม่ไม่ใช่นะครับเราก็ต้องดูเขาเรียกอะไรดูรายละเอียดดูฟอร์มพระด้วยเพราะว่าการพิจารณาพระเครื่องเนี่ยมันก็ต้องดู ไปหลายๆอย่างหลายๆองค์ประกอบนะแม้กระทั่งเนี่ยฮะมวลสารเนื้อหาอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหมฮะวิธีการจัดสร้างพิมพ์เนื้อ อ่ามวลสารพิมพ์ทรงอ่าขอบข้างลักษณะการทำเป็นอย่างไรนี่ เห็นไหมฮะ นี่ ขอบข้างด้านหน้าด้านหลังนะฮะแล้วก็ต้องอ่าดูเขาเรียกอะไร ดูฟอร์มพระนะครับแล้วก็รูปแบบการจัดสร้างเนี่ยพิมพ์อย่างเงี้ยผมว่าก็ แทบจะ ถ้าพูดถึงก็หลวงพ่อกวยก็สร้างแบบนี้เยอะสุดนะครับในประเภทอ่าเขาเรียกอะไรเอวเล็กๆเนี่ยพระสมเด็จที่เป็นเนี่ยอย่างเงี้ยเอวเล็กๆเนี่ยเนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ย อ่านี่ เอวเล็กๆเนี่ย เออส่วนมากก็จะเป็นหลวงพ่อกวยแหละแต่ว่าข้างหลังเนี่ยของท่านส่วนมากก็จะเป็นอ่าพระแม่ธรณีบ้าง อ่าเป็นหลังพระแม่ธรณีบ้างเป็นหลังยันบ้างเออหลังยันสี่แถวหลังยันพุทธซ้อน หลังยันอะไรต่างๆบ้างนะครับอ่าเยอะแยะ นะครับแต่อันเนี้ยหลังเรียบนะฮะหลังเรียบเนี่ยคำว่าหลังเรียบ ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้สร้างนะครับเออท่านก็จงจะสร้างเหมือนกันแหละนะครับหลังเรียบก็มีนะครับหลังเรียบของหลวงพ่อกวยก็มีนะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้เจออ่าพิมพ์นี้ที่เป็นหลังเรียบแค่นั้นเองนะฮะเออ นะครับ อาจจะไม่ได้เจอเยอะพูดง่ายๆอาจจะไม่ได้เจอเยอะในส่วนที่เป็นพระแบบอย่างนี้แต่เป็นหลังเรียบนะครับนะ รูปแบบนะครับหรือ นะครับ เอฟ ซี มีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะครับเกี่ยวกับพระสมเด็จ อ่าองค์นี้นะครับมีความเขาเรียกอะไร คิดเห็นอย่างไรกันบ้างอ้าวคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์มานะครับดูแล้วฟอร์มพระแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ออกสำนักไหนเอ้าถ้าไม่ใช่หลวงพ่อกวยว่ามา คอมเมนต์ได้เลยนะครับอันนี้ก็ รับฟังทุกคอมเมนต์รับฟังทุกความคิดเห็นอันนี้ก็ถือว่า มาเล่าสู่แล้วก็ทำคลิปเล่าสู่แล้วก็พิจารณาศึกษาร่วมกันไปนะครับเออพระเครื่องผมมีเยอะอยู่อย่าว่าผมเช่าพระเก๊มาแล้วก็มาโม้นะฮะเออต้องโม้แหละไม่โม้คนจะฟังเหรอนะครับ ก็ อ่า เขาเรียกอะไรมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพราะว่า อ่าผมมีพระเยอะอยู่ <laughs> โดนเก๊ก็ไม่เป็นไรเรามีอ่าเยอะอยู่แขวน อ่าเยอะอยู่นะฮะเออนะครับ ถ้า รู้สึกว่า ของอายุเก่าๆดูยากนะนี่หาใหม่ๆมาแขวนนี่เห็นไหมนี่ หาใหม่ๆมาแขวนแบบนี้ก็ได้ปีสองห้าหกสองนี่อ้าวนี่ ปั๊บพระพรหมเนี่ย วัดยวนสะพานขาวนี่เออนี่ วัดยวนสะพานขาวปีหกสองหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเสกนี่เออนี่เออ <laughs> ห้อยพระใหม่เอาพระมีเยอะนะฮะ ก็ไม่ได้ อ่าอันนั้นอะไรซีเรียสอะไรนะฮะแต่ก็เอามาให้โชว์ เออไม่ใช่เอามาให้ชมไม่ใช่เอามาให้โชว์ เอามาให้ชมว่า อันนี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะฮะที่ อ่า มีความเป็นไปได้ นะฮะในในทางอ่าทางวัด อ่าบ้านแคหรือวัดโฆสิตารามของหลวงพ่อกวยเนี่ยในการจัดสร้างนะครับเพราะว่าพิมพ์ทรงแบบนี้เนี่ยออกไปทาง อ่า เหมือนของหลวงพ่อกวยมากเลยแม้กระทั่งเนื้อหาด้วยเนื้อผงพุทธคุณเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะ อ่าสวย นะครับนี่ สวยเลยเนื้อแห้ง เนื้อไม่ได้ฉ่ำไม่ได้ตุบตับนะครับ เนื้อแห้งนะครับเนื้อแห้ง เนี่ย เนื้อมีความแห้งนะครับไม่มีความฉ่ำนะครับเนื้อแห้งไปเลยนะครับนี่ อ่านะครับส่วนราคานะครับราคาก็ ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> เพราะว่ายังไม่ ไม่ได้เห็นในเขาเรียกอะไรในใน พิมพ์นี้ยังไม่ได้เจอในสารระบบที่ชัดเจนนะครับแต่ว่า แต่ว่า อ่า เขาเรียกอะไร ที่เป็นพิมพ์แบบนี้แต่เป็นหลังศรีวลีบ้างหลังยันหลังอะไรบ้างเนี่ยก็ราคาก็อยู่ที่หลักพันกว่าพันห้าพันหกนะฮะต่ำๆก็เจ็ดแปดร้อยนะครับผมก็ยังอยู่ที่หลักพันอยู่นะครับถ้าเป็นราคา กลางๆนะครับผมอ่าก็อยู่ที่อยู่ที่หลักพันอยู่นะครับส่วนองค์นี้เนี่ยถามว่าผมเช่ามาเท่าไหร่องค์นี้เช่ามานานแล้วนะฮะตั้งแต่หลวงพ่อกวยยังไม่ไม่ได้เป็นกระแสเลย ผมเช่ามาก็ยังไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อกวยเลย <laughs> แต่ผมเห็นว่าเนื้อหาดูสวยดีอ่าช่วงนั้นยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรยังไม่ได้สนใจเรื่องพระเครื่องเท่าไหร่แต่เห็นเจอสวยแล้วก็เช่ามาสมัยก่อนนะคิดว่าตัวเองได้พระเกมาด้วยซ้ำนะครับ แต่พอไปดูหิ้งพระเมื่อวานเนี่ยก็เอาลงมามาส่องดูมาดูอ๋อ เออว่ะ ขนาดเรายังไม่ได้ศึกษาพระ สมัยก่อนเรายังไม่ได้ศึกษาพระเครื่องเยอะเนี่ยเราไปเช่าเราก็เออเรายังเช่าได้จับมาได้พระแท้เฉยเลยเออ สายตาเราดีเหมือนกันนะเนี่ยแน่ยอตัวเองต่างหาก ฮะ อ่าเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมฮะ อ่า เนี่ยฮะ เนี่ยนะฮะสมัยก่อนนะครับ อ่า แปดปีเจ็ดปีให้หลังเนี่ย นะฮะเช่ามา ร้อยเดียวเออองค์นี้เช่ามาร้อยเดียวนะครับจากแผงนะครับ ก็ ยังไม่รู้นะฮะก็เลยก็มาวางไว้บนหิ้งพระแล้วก็มาเนี่ยก็เลยเออทีนี้ก็เลยลงมาเนี่ยฮะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใครที่ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับพระองค์นี้นะฮะคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมมองเป็นของหลวงพ่อกวย นะครับผมมองเป็นของหลวงพ่อกวยนะครับวัดโฆสิตารามนี่แหละนะครับ ยุคต้นด้วยซ้ำเพราะว่าเนื้อหาเนี่ยเก่านะฮะเนื้อหาเก่าเลยเกือบถึงเลยเดี๋ยวผมลืม ลืมเอาไอ้ ไอ้ลืมเอาไอ้ พระสมเด็จไอ้หลวงพ่อเชื้อวัดสะพานสูงอ่ะปีศูนย์ห้าปีสองห้าศูนย์ห้าลืมเอามาเทียบเลยเออจะได้รู้ว่าเนี่ย เนื้อหาเนี่ยมีความใกล้เคียงกันเลยนะฮะเนื้อหาแบบแทบจะอยู่ในยุคเดียวกันเลยนะครับของของของสมเด็จไอ้หลังลายเซ็นของหลวงพ่อเชื้อนะครับ ที่ผมเคยลงไว้ไว้หลาย นานแล้วนะฮะแต่ว่า อ่าเป็นลักษณะอย่างนั้นนะฮะผมลืมเอามาเทียบให้ดูระหว่างเนื้อหลวงพ่อเชื้อกับเนื้อของพระสมเด็จองค์นี้มีความใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่า อ่าพระสมเด็จของหลวงพ่อเชื้อจะถอยลงหน่อยเพราะว่าพระสมเด็จของหลวงพ่อเชื้อเนี่ยมีส่วนผสมของ อ่าสมเด็จอ่ากุบางขุนพรหมเนี่ยแตกหักเนี่ยมีส่วนผสมของมวลสารของบางขุนพรหมเนี่ย เยอะมีมวลสารเก่าผสมเยอะก็เลยเนื้อจะจะถอยลงกว่าหน่อยนะฮะเดือดดูกว่าหน่อยนะฮะแต่ว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยนะฮะมีความเขาเรียกอะไร มีความใกล้เคียงกันนะฮะมีความใกล้เคียงกันมากกับอ่าพระอ่าเนื้อผงของหลวงพ่อเชื้อวัดสะพานสูงนะครับอ่า นะครับ มีอายุนะฮะดูไม่ใหม่นะดูเก่านะครับเออเพิ่นไม่ได้เอาพระใหม่พระอะไรมา มามาเทียบให้ดูนะเพราะว่าจะทำคลิปแบบให้ดูกันแบบง่ายๆไปก่อนนะครับผมอ่า นะครับ แบบนี้นะครับก็โอเคนะครับรายการไร้สาระนะครับก็ดู พระเก่าพระใหม่เออลึกลับบ้างไม่ลึกลับบ้างนะครับแท้บ้างไม่แท้บ้างสลับกันไปนะครับวันนี้ก็มาชมพระสมเด็จนะเนื้อหาที่เนื้อหาที่ดูสวยงามผมว่าดูสวยนะ นะครับเออแล้วก็ดูเป็นของหลวงพ่อกวยด้วยนะครับอ่านะครับก็มาชมแปลกๆนะฮะเผื่อไปเจอบนหิ้งพระตัวเอง เออเผื่อไปเจอเหมือนผมเผื่ออยากไปเลี่ยมแขวนนะครับก็ดูไว้นะฮะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นองค์ประกอบเนาะองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆในการ อ่าเช่าหาบูชาศึกษาเช่าหาบูชาสะสมพระเครื่องนะครับ ดูเป็นข้อมูลประกอบเล็กๆน้อยๆไปจากช่องของผมนะครับผมนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ จะนำอ่าพระแบบไหนมาให้ชมก็โปรดติดตามตอนต่อไปเอ่อคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับ